มาด้านนอกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า นี่คืออะไร อ๋อเป็นพระตำหนักครับ พระตำหนักมะเรียนครับ อ๋อ พระตำหนักกำมะเรียนนะครับ เป็นพระตำหนักของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมโกศนะครับซึ่งเสด็จมาประทับเพื่อทอดพระเนตรการสร้างวัด ที่นี่นะครับก็เลยมีรับสั่งให้สร้างพระตำหนักไว้ มิน่าก็ดูหรูหราโออาแล้วก็มีถึง2ชั้นด้วยกันนะครับ เดินเข้าไปด้านในครับวัดนี้ใหญ่มากครับ พระสถูปนะครับ อ๋อ โอ้โหใหญ่มากนะครับ ถ้าใครยังจะจำได้วัดนี้ถ่ายเรื่องพิศวาสนะครับแล้วก็มีตำนานกรุมหาสมบัติอยู่นะครับผม โอ้โหดูจากยอด พระมหาเจดีย์นะครับโอ้ที่ล่วงปรักหักพังลงมานี่ ใหญ่มากนะครับ โอ้เงียบมากครับ ทางวัดนี้มีอยู่คนเดียวเลยนะครับแถวนี้ <laughs> รู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ด้วยครับ เป็นวัดที่ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านใน นี่น่าจะเป็น พระอุโบสถหรือเปล่าแต่ไม่เห็นร่องรอยของ ใบเสมานะครับ อ๋อเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ นะครับ ขออนุญาตนะครับ โหงดงามมากครับ โหวัดนี่กว้างมาก มีเราออกไปข้างนอกอีกนะครับ โอ้มีมนต์ขลังมากๆครับ